ช่วงใกล้ตรุษจีนแบบนี้นะครับ attaautohaus ของเราก็พาไป
ครับ
ที่วัดใกล้ๆกับที่แอทต้าครับไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างช่วงปีแบบนี้นะสถานการณ์แบบนี้นะหลายๆคนก็รู้สึกว่าโอ้โหชีวิตต้องทำบุญนิดนึง
แล้วก็ถือโอกาสปีใหม่ด้วยครับโอ๊ต
แก้ดวง แก้ปีชงนะครับ แล้วก็เสริมดวงกันที่วัดเล่งเน่ยยี่ 2 ใกล้ๆกับ
ครับ เล่งเนยี่2 นะครับก็
attaautohaus ของเรา
ใช่ครับหลายท่านก็ไม่ทราบว่าใกล้ๆโชว์รูมเราเนี่ยมีสถานที่สำคัญอะไรบ้างวันนี้เราก็เลยถือโอกาสพามานะครับ
ครับผม
ไหนๆก็เป็นปีใหม่แล้วด้วยนะครับเลยพาเจ้า
ใช่
GLB 200 Progressive รุ่นที่เหมาะสำหรับ
ไปเป็นกันครอบครัวครับ
ครอบครัว ใช่ครับ
อย่างช่วงตรุษจีนแบบนี้ถ้าผมอยากจะพาอากงอาม่าเหล่าเจกเหล่าอีซอยเจกซอยอีไป
เยอะเหมือนกันนะครับ
ก็ เยอะครับผมเหล่าผมเยอะครับก็
โอเค
มากับเจ้า GLB 200 คันนี้ได้เลย
ครับ
7 ที่นั่งครับนั่งได้ 7 คนสบายๆไม่เบียดกันเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้ผู้ใหญ่ขึ้นลงง่ายด้วยครับ
ใช่ ครับ
ก้าวขาขึ้นมานั่งบนเบาะเนี่ยก็สะดวกสบายมาก
ก็เหมาะสำหรับเทศกาลตรุษจีนที่เราจะไปเที่ยวกันเยอะๆหลายๆคนนะครับ
เพราะช่วงนี้ชีวิตหม่นหมอง
ขนาดนั้นเลยฮะ
แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตหม่นหมอง
ปีชงนิดนึงครับผมอยากจะมาฝากดวงเขาบอกมีวิธีการฝากดวงแล้วก็แก้ปีชง
ก็จะมีขั้นตอนหรือว่าพิธีกรรมอะไรยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยครับ
แก้ปีชงยังไงเหมือนได้ไปไกลถึงฮ่องกง ใกล้นิดเดียวกับโชว์รูม attaautohaus ถ้าจะพูดถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยเชื้อสายจีนแล้วล่ะก็ คงหนีไม่พ้นวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์หรือวัดเล่งเน่ยยี่2 สถาปัตยกรรมจีนในยุคราชวงศ์หมิงถึงราชวงศ์ชิงแห่งนี้ ตั้งอยู่บนพื้นที่ราว 12 ไร่ วัดดังในย่านนนทบุรีที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี มีทั้งคนไทยเชื้อสายจีนและชาวต่างชาติ ต่างพากันเดินทางไปกราบไหว้บูชาเทพเจ้าเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต ว่ากันว่าใครที่เดินทางไปกราบไหว้เทพเจ้าไถ่สวยเอี๊ยะจะช่วยให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า ทั้งเรื่องการงาน การเรียน การเงิน สุขภาพ และเสริมโชคลาภ รับรองปีใหม่นี้ปังอย่างแน่นอนครับ ครั้งหน้าเราสองคนจะขับรถยนต์ Mercedes-Benz เพื่อพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ